สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ สำหรับท่านที่สอบถาม ส่งวันเดือนปีเกิดมาให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนนะคะ ค่ะ ท่านหนึ่งเกิดวันที่ 16 กันยายน 2508 16 กันยายน 2508 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะ มีคำตอบให้เลยนะจ๊ะค่ะ สำหรับท่านที่สอบถามเข้ามาค่ะ 16 กันยายน 2508 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป เดือนตุลาคม 2567 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 แล้วท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพ ลงทะเบียนไว้จะได้รับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ครบ 60 ปี ในเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ก็ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ของเดือนที่จะอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ หากท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนนั้น ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ อันนี้กรณีที่เกิดในวันที่ 1 นะคะ 16 กันยายน 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเจ้าตัวไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีนะจ๊ะ ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ท่านใช้ปัจจุบัน มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนค่ะ ที่ใช้ทำธุรกรรมเป็นประจำนะคะ ค่ะ บางธนาคารเหมือนอย่างที่นำเรียนค่ะ อาจจะปิดค่ะ ถ้าเจ้าของบัญชีไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว เปิดบัญชีไว้นานๆ อันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะจ๊ะ ค่ะ ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้นะจ๊ะ กรณีที่บัญชีโดนปิดค่ะ ไม่เสียสิทธิ์ แต่จะเสียเวลา ท่านต้องมา นำเลขที่บัญชีใหม่มาแก้ไขในระบบกับพนักงานเจ้าหน้าที่ ค่ะ นี่ก็ฝากไว้เลยสำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาค่ะ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ค่ะ สะดวกในช่วงไหนท่านก็ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยค่ะ แล้วท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 16 กันยายน 2568 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติมส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะ ผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ. น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ. น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ